สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องการอ่านแผนภูมิวงกลมของน้องๆระดับชั้นป.6 ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ยากเลยแบบง่ายมากๆ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ มานะคะ อันนี้คือแผนภูมิวงกลมใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นรูปวงกลมเนาะเขาบอกว่าอันนี้มันคือแผนภูมิวงกลม ผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2021 ของทีม NockAcademy นะคะ โอเคไหมนี่ครูดาวเป็นกองเชียร์นะคะ ไม่ได้ลงไปเตะกับเขานะคะ เพราะว่าเตะบอลไม่เป็นนะคะ เขาบอกว่าชนะ 16 ครั้งค่ะ แพ้ 7 ครั้งเสมอ 11 ครั้งนะคะ ทีม NockAcademy แข่งขันฟุตบอลไทยลีกทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ เราก็นำข้อมูลเนี่ยมาตอบค่ะ แข่งทั้งหมดกี่ครั้งเราก็มานับดูค่ะ 16 7 11 ใช่ไหมคะ เราก็นำทั้งหมดมาบวกกันค่ะ 11 บวก 7 เป็น 18 18 บวก 16 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 14 ทด 1 เป็น 34 คำตอบก็คือแข่งทั้งหมด 34 ครั้งค่ะน้องๆ 34 ครั้งนะคะ มาดูข้อที่ 2 กันค่ะ ข้อที่ 2 ผลการแข่งขันของทีม NockAcademy เป็นอย่างไร ข้อนี้ก็ง่ายมาก เขาให้อะไรมาเราก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ชนะ 16 ครั้งเราก็เขียนเลยค่ะ ชนะ 16 ครั้งนะคะ แพ้ 7 ครั้ง แพ้ 7 ครั้ง แล้วก็เสมอ 11 ครั้งค่ะ เสมอ 11 ครั้งนะคะ มาต่อกันข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ทีม NockAcademy แข่งขันชนะมากกว่าแพ้กี่ครั้งนะคะ ชนะ 16 ครั้ง แพ้ 7 นะคะ เราก็เอา 16 มาลบ 7 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 ครั้งนะคะ ทีม NockAcademy แข่งขันชนะมากกว่าแพ้ 9 ครั้งคือคำตอบนะคะ มาต่อกันข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 เขาบอกว่าถ้ากำหนดคะแนนการแข่งขันในแต่ละครั้งดังนี้ค่ะ ชนะได้ 3 คะแนน เสมอ 1 คะแนน แพ้ 0 คะแนนนะคะ ทีม NockAcademy ได้คะแนนรวมกี่คะแนนนะคะ ชนะได้ 3 คะแนนนะคะ 16 ครั้ง ครั้งละ 3 คะแนนก็เอา 16 ไปคูณ 3 6 3 ได้ 18 ใส่ 8 ทด 1 3 1 3 บวก 1 เป็น 4 ได้ 48 คะแนนสำหรับการชนะนะคะ แพ้ แพ้ไม่นับเนาะ0 7คูณ0ก็ได้0นะคะ เสมอนะคะ11 ครั้ง เสมอ1คะแนนก็คือคูณ1 11คูณ1ก็ได้11นั่นเองนะคะ ได้คะแนนรวมเท่าไหร่เราก็เอา48มาบวก11ค่ะ เท่ากับ59คะแนน ทีม NockAcademy นะคะได้คะแนนรวมทั้งหมด59คะแนนค่ะ มาต่อกันข้อที่5นะคะ เขาบอกว่าถ้าผู้สนับสนุนจะมอบเงินรางวัลให้กับทีมเมื่อผลการแข่งขันในแต่ละครั้งเป็นดังนี้ค่ะ ชนะได้รับ 100,000 บาท และเสมอได้รับ 30,000 บาทนะคะในปีนี้ทีม NockAcademy ได้รับเงินรางวัลจากผู้สนับสนุนเท่าไหร่โอ้โหแทบจะลงไปแข่งเตะบอลกับเขาเลยขอเป็นตัวสำรองก็ได้นะคะเผื่อได้รางวัลนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าเขาจะได้เงินรางวัลทั้งหมดเท่าไหร่นะคะชนะ16ครั้ง ชนะ16ครั้ง16ครั้งได้ครั้งละ 100,000 บาทก็คือ16คูณ 100,000 ได้เท่าไหร่คะ16เติม0 1 2 3 4 5 5ตัว1 2 3 4 5ชนะได้ไป 1,600,000นะคะ เสมอล่ะเสมอเท่าไหร่คะ เสมอ11ครั้ง คูณ 30,000 บาทนะคะ 30,000 บาท อ่ะ1 2 3 4เติม0 4ตัว1 2 3 4แล้วก็11คูณ3ได้33นำมาบวกกันค่ะ0 0 0 0 3 9 1คำตอบเลยเป็น 1,930,000 บาทโอ้โห เยอะมากเลยนะคะ อยากจะไปเตะบอลเลยนะคะจากที่เตะไม่เป็นนี่คืออยากจะไปซ้อมเตะบอลเลยนะคะเพราะว่าได้รางวัลตั้ง 1,930,000 บาทนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับการอ่านแผนภูมิรูปวงกลมไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงเนี่ยเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ